ปกติเก็บนี่เปิดไฟไหม โอ้ความรู้สึกล้วนๆ <laughs> กว่าจะไม่เจอไข่ก็จะไปค้ำหัวงู ให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศท้องทุ่งตอนเช้านะครับ ในรูปแบบของชนบท บรรยากาศแบบนี้ ท้องทุ่งแบบนี้ ผมมั่นใจได้เลยว่าในเมืองไม่มีแน่นอนครับ และจะมีเฉพาะบางพื้นที่ในเขตชนบท ตอนนี้เราจะใช้ รถหกล้อ และเสลี่ยงในการไล่เป็ด ขึ้นนะครับ
เฮ้ยมาผมกินเลยนะกาแฟ
ครับผม อันนี้กี่ร้อยตัวครับเนี่ย ขึ้น
อันนี้ลงไว้แปดพันครับ
แปดพันขึ้นคันเดียวหมด
มันไม่เหลือไม่ถึงแล้วอ่ะ
อีกไม่กี่นาทีพี่จะได้เห็น เป็ดลำเลียงขึ้นรถนะครับ จะเป็นการย้ายเป็ดข้ามจากทุ่งหนึ่งไปอีกทุ่งหนึ่ง ซึ่งหลายคนไม่เคยเห็นนะฮะ อันนี้ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเรียกเป็ดไล่ทุ่ง แต่ถ้าสมัยนี้เรียกว่าเป็ดอารมณ์ดีได้ครับ เพราะว่าเลี้ยงแบบ แบบเปิด ตอนนี้กำลังแบ่งฝูงก่อนขึ้นรถนะครับ กำลังตัดฝูงทยอย แบ่งขึ้นทีละชั้น เพื่อไม่ให้เป็ดเบียดกันนะฮะ นี่เป็นทุ่งนาที่ใช้สำหรับเลี้ยงเป็ดนะครับ เราจะใช้ ตรงนี้เลี้ยงเป็ดหลังฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว จะมีเศษข้าว หอย ให้เป็ดได้ ใช้เป็นอาหาร เอาละครับ เสียงเป็ดดังเจียวจ้าวเลย นี่ก็แบ่งฝูงขึ้นมาแล้วนะ มาแล้ว กำลังล้อมนะครับ พาขึ้นคอนโดรถ เท่าที่สังเกตดูรถมีประมาณหกชั้นนะครับ ก็จะใช้เวลานิดนึง จะตัดทีละครึ่ง ในการแบ่งขึ้นนะครับ รู้สึกว่าถามจากเจ้าของแล้ว น่าจะประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ตัว เมื่อก่อนเคยถึง แปดพัน กว่า แต่มันก็ตายไปบ้าง ตามอายุขัยของเป็ดนะครับ คอนโดเป็ด นี่ตัดฝูงขึ้นแล้วนะครับ เคยขึ้นหลายรอบมันน่าจะรู้งานเป็ด วันนี้ เป็ดได้ขึ้นรถหมดแล้วนะครับ ทำการเก็บสะพาน หกชั้นเต็มไปด้วยเป็ด ก็เดี๋ยวไปลงจุดใหม่ อีกฟากทุ่งหนึ่งต้องข้ามไปครับ ช่วงนี้เห็นพระอาทิตย์ไหมครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ช่วงเช้า เวลาตอนนี้ประมาณหกนาฬิกา ยี่สิบนาที นาแถวนี้ก็เริ่มทำการเพาะปลูกแล้วครับ ดูจากลักษณะข้าวก็ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน ก็ทุ่งนี้ก็น่าจะเป็นที่เลี้ยงเป็ดทั้งหมด เป็ดไล่ทุ่งนี่ถือได้ว่าเป็นขวัญใจชาวนาเลยนะครับ เพราะว่า มันจะกินหอยเชอรี่เป็นอาหาร เม็ดข้าวตกหล่น ชาวนาชอบมาก อีกทั้ง มูลของมันเนี่ยยังเป็นปุ๋ยอย่างดีเลย เหยียบย่ำฟางข้าวทำให้ ฟางข้าวไม่ต้องเผา สามารถนำมาเป็นปุ๋ยอย่างดี ตอนนี้เรากำลังเอาเป็ด ลงอีกฟากหนึ่งนะครับ วิธีการเอาเป็ดลงก็คือ ดึงสะพานขึ้นไปทีละชั้นค่อยๆทยอยลงครับ ตอนลงจะง่ายกว่าตอนขึ้น มีที่เกี่ยวเสร็จใหม่นะฮะ แล้วก็ที่กำลังปล่อยน้ำ เป็ดอารมณ์ดีครับ มีที่กิน มีที่วิ่งเล่น มีน้ำให้เล่น ไปแล้วมุ่งหน้ากันไปหาที่กินแล้วครับ กลุ่มต่อไปกำลังจะลงแล้วครับ เสื้อลายนี่เป็นหัวหน้าจ่า จ่าฝูง เป็นผู้คุมผู้คุมเป็ด พี่เสื้อเขียวนี้พี่สังเวียนนะครับ เป็นเจ้าของ ฝูงเป็ดฝูงนี้นะครับ ยังแข็งแรงอยู่นะปีนขึ้นสบายเลย มีเป็ดที่สุขภาพไม่ค่อยดี สวัสดีครับ ตอนนี้จะมาพบกับ เจ้าของฝูงเป็ดนะครับ เป็ดไล่ทุ่ง สวัสดีครับพี่ อันนี้แนะนำตัวหน่อยครับพี่ ชื่อพี่อะไรครับ
ผมชื่อเวียนครับ
เป็นเจ้าของเป็ดไล่ทุ่งฝูงนี้
เป็ด ครับผม
กี่พันตัวครับที่เอามาลงชุดนี้
ยอดแปดพันครับ
แปดพัน
ครับ
ตายบ้าง
ครับ
ประมาณกี่เดือนได้ไข่ครับเป็ดชุดเนี้ย
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนไข่เลยอ่ะพี่
ครับ
โอ้เลี้ยงยากไหมครับ
ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
โอ้พอมีลูกน้อง
ครับ
<laughs> ลูกน้องเลี้ยงเลยไม่ยากเลย แล้วอีกฝูงนึงเป็นเป็ดไข่ครับพี่
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อฝูงนั้นไข่เท่าไหร่ฮะ
ไข่อยู่ สี่ห้าสิบแผงครับ
ประมาณพันห้านะที่ผมไปนับประมาณพันห้า
เป็ดไอ้ไข่
อ่าไข่
ครับ
ประมาณพันห้าแล้วที่ส่งส่งที่ไหนครับพี่
ส่งบางหน้าครับ
ส่งบางบุญนาคเขตตะพานหินแล้วก็มี
ใช่ครับ
อืมส่วนมากเขาไปทำอะไรครับที่ส่งไข่
ผมก็ไม่เขาก็ไม่รู้นะ <laughs> ไปไปส่ง
อ๋อคือเราไปส่งไข่สดอย่างเดียวพี่เคยแปรรูปไหม
ครับ ไม่อะไม่เคยครับ
อ๋อคือส่งสดอย่างเดียวเขาจะมีคนเอาไปก็ขายประจำเขาตามตลาด
ใช่ครับ
อืมบรรยากาศเช้าๆนะครับลงฝูงเป็ดก็สบายแล้วเป็นผู้นำเป็ดนะฮะชื่ออะไรครับนะคนนำเป็ด
ก๊อฟครับ
กอบกอบกี่ปีแล้วครับพี่สำหรับอาชีพเลี้ยงเป็ดเรา
ตกยี่สิบแล้วครับ
ไม่ต้องถามว่าเหนื่อยไหมนะ <laughs> รู้กัน
ครับ
แต่เวลาเห็นไข่เห็นอะไรก็มันก็ชื่นใจนะพี่แล้วปกติถ้าเป็ดรุ่นนี้ขายนี่ตกตัวเท่าไหร่ครับถ้าเขามารับซื้อตอนที่ว่าแบบเริ่มไข่
ไม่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 รู้ราคาเลยครับ
อ๋อ
ไอ้เป็ดรุ่นแบบเนี้ยไม่รู้ราคา
แต่ส่วนมาก
แต่มันต้องเป็ดไข่หล่นนะไข่เริ่มหล่น
อ๋อถ้าไข่เริ่มหล่น
เออ
เขาเรียกอะไรนะพี่ถ้าเกิดเริ่มไข่เขาเรียกเป็ดสาวแล้วพี่นะ
ใช่ครับ
อ๋อถ้าอย่างตัวเปลี่ยนสีนี่ไอ้ที่ผมเคยเห็นพวกสีขาวงั้นเขาเรียกเป็ดอะไรฮะ
มันก็แก่แล้วอะ
เป็ดแก่
<laughs>
<laughs> เป็ดแก่เป็ดไข่หลังสองฮะแต่ว่าดีตรงไข่จะใหญ่กว่าเป็ดสาวแน่นอน
ใช่ครับใช่ครับ
มาตรฐานเป็ดแก่ แก่คุณภาพอันนี้จะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับเป็นคูคลองที่ชาวนาส่วนใหญ่จะใช้สูบน้ำเข้ามาหล่อเลี้ยงในนาข้าวนี้แถวบ้านผมจะเรียกว่าท่อพญานาคแต่ไอ้ตัวนี้ไม่รู้เรียกท่ออะไรครับเนี่ยรถไถนาคนไหนพอจะทราบสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับน่าจะเป็นตัวไดโวดูดน้ำข้างล่างหรือเปล่าแล้วสูบเข้ามาบนท่อหน้าสี่หน้าห้าท่อน้ำก็ถูกลำเลียงไปครับเข้าที่คลองน้อยสูบเข้าท้องนา น้ำส่วนนี้ก็ เป็ดจะชอบเลย ไปเล่นกันนี่นาเพิ่งเกี่ยวเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็สักครู่นึงก็ มีเป็ดมาลง เลี้ยง ตัวนี้เป็นไรครับ ตาย ได้เวลากลับเล้าแล้วครับ เราทำจากด่างเขียว ปักไม้ไผ่เป็นขั้นตอน ง่ายๆครับ เป็ดไล่ทุ่ง กับชีวิตคนเลี้ยงเป็ดหมดอีกวัน
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตีห้านะครับ ได้เวลาเก็บไข่แล้วครับ เช้าเป็ดไล่ทุ่งกำลังตื่นมาเพื่อจะเก็บไข่ในตอนเช้านี้เห็นไฟลายทางไหมครับ เห็นไฟข้างถนน อ่านี่เป็นทุ่งในตอนกลางคืน แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ ผมจะลุกเก็บไข่กันแล้วครับตอนนี้ อันนี้กำลังเก็บไข่นะครับ ตอนเช้า ราวนี้กี่พันตัวครับ
สามพันกว่า
สามพันกว่าปกติได้ประมาณเท่าไหร่ครับเช้า
เมื่อวานมันอยู่ พันพันห้า
พันห้า อ๋อไข่มันก็ลง ดอกเห็ดอะ <laughs> จะเป็นเป็ดนะวิ่งวิ่งวน ไม่ได้หวงไข่นะตกใจไฟ อันนี้ใส่แผงมันจะง่ายกว่าใช่ไหม
ครับ ยกง่าย
เคยเห็นแบบใส่ลังใส่ทีสามสี่ร้อย
ใส่ยาก
เก็บไวมาก
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเสร็จ
ใช่ ครับเดี๋ยวแผงแผงกี่ลูกครับเนี่ย
สามสิบ
แล้วปกติเก็บนี่เปิดไฟไหมครับ โอ้ความรู้สึกล้วนๆ
มันเห็นแล้ว
<laughs> กว่าจะไม่เจอไข่ก็จะไปค้ำหัวงู
ใช่มันขาวๆอ่ะ
<laughs> ขาวๆค้ำหมด
ไม่เคยเปิด
เคยเห็นแต่ เขาเก็บไข่ไข่ไก่ไงไข่ไก่ไก่อารมณ์ดีเงี้ยเจอเป็ดอารมณ์ดี ไข่ทั่วร้าวเลย
นี่ยังดียังไม่ไม่เล่นเลยนะ ไข่แค่แผล ไข่ทั่วร้านเลยเก็บไม่ไหว
เป็ดกำลังวิ่งนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม อ๋อ เห็นแล้วแอบมาอยู่ในเล้าเป็ดนะครับเก็บไข่กันตอนเช้าเขาจะเก็บนี้ประจำนะครับ ช่วงตีห้าถึงหกโมงเป็นช่วงเก็บไข่ ก่อนที่จะปล่อยเป็ดออกไล่ไล่ทุ่งนะครับ ตอนนี้เขาเรียกว่าเป็ดไล่ทุ่ง นี่หนึ่งแผงสามสิบลูกเดี๋ยววันนี้มาดูกันได้กี่แผง สำหรับเป็ดเล้านี้นะครับ พี่ๆบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ชีวิตคนเลี้ยงเป็ด เป็ดไล่ทุ่งเนี่ยวันนี้ผมพามาให้ดูเลย ไปแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เสียงที่ เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกได้ยินนั่นคือเสียงของเครื่องสูบน้ำนะครับ ก็จะสูบน้ำจากบ่อไปหล่อเลี้ยง นาข้าว เพื่อให้เป็ดได้มีน้ำได้เล่นกัน แล้วก็ถือว่าเป็นเป็ดอารมณ์ดีได้เลยนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปดูไข่นะครับ ที่เก็บมาเช้ากัน นี่เป็นผลงานเมื่อคืนที่เรามาเก็บกันนะครับ ไข่ นับดูคร่าวๆ หนึ่งแผงจะมีทั้งหมดสามสิบลูกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณ ห้าสิบแผงได้ครับ ห้า สามสิบห้า หนึ่งพันห้าร้อยลูกครับ แต่แผงบนไม่เต็ม ถือว่าเยอะมาก ถ้าใครสนใจไข่อยากสั่งซื้อไข่กับพี่สังเวียนนี่มีเบอร์โทรติดต่อไหมครับเนี่ย
มีแต่จำไม่ได้
<laughs> จำเบอร์ไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นขึ้นเบอร์โทรให้ที่หลังนะครับเผื่อใครสนใจในเขต ตะพานหินบางบุญนาค แต่ว่าตัว ตัวเองอยู่ที่ตำบลอะไรนะพี่
ตำบลห้วยเกตครับ
ห้วยเกตอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับ ใครสนใจไข่เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้
ครับ
อยากกินไข่เป็ดสดสด
ครับ
สดจากเล้า ไข่กันวันต่อวัน
ครับ
วันละพันห้าเผื่อว่าตลาดต้องการแต่ว่า ยังหาเจ้าของฝูงไม่เจออยากได้ราคาส่ง เดี๋ยวก็สามารถโทรติดต่อพี่เขาได้เลยนะครับ
ครับ
ไอ้ก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวลากันไปครับ พี่มีอะไรฝากบอกถึงเจ้าของนาครับ ถ้าเกิดมีแบบนาอยากให้เข้าไปเลี้ยงเข้าไปกำจัดหอยแบบธรรมชาติ ฝากเป็ดพี่สังเวียนด้วย
ครับครับครับ